เป็นถ้วย
เวทีวันนี้จัด 1 ถึง
เจ้าฟ้าประทานนะครับ
5 เลย หมายถึงรางวัลนะครับท่าน นี่ครับท่านผู้พัน วันนี้ผมมี ให้ดูเลยว่า
สวยๆเลย
สิ่งที่เราจะนำเสนอพี่น้องเกษตรกรหรือผู้สนใจที่จะทำการเลี้ยงกระบือมันจะต้องเหมือนรูปใบพลูนะครับก็คือลักษณะของอวัยวะเพศของเพศเมียนะครับ
คือเราหาสิ่งที่พี่น้องได้สามารถเปรียบเทียบได้ง่ายที่สุด
เทียบเคียง
เราจะไปเทียบไอ้ ใบ อะไรต่างของต่างประเทศ
ไม่ได้
พี่น้องก็ดูไม่ออกจะเทียบกับใบเชอรี่
มันก็ไม่รู้จักใบเชอรี่เลย
หรือใบแอปเปิลเราก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
แต่ใบพลูนี่มีแทบทุกหมู่บ้าน
<laughs>
ใช่ครับใบพลูใบโพงครับ
ครับผม
ถ้าลักษณะไม่ดีก็จะบอกว่ามันอ่อนมันเปรี้ยวนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอาจจะผ่านการผ่ามาแล้ว
ครับ
คลอดลูกยากทำให้คุณหมอไปเย็บปากลูกให้
โอ้
ก็ทำให้ปาก
<laughs>
ช่องคลอดมันเบี้ยวได้
สุดหล่อ
นะครับอันนี้ก็เป็น
ใช้งานได้แต่ว่า
ลักษณะก็ไม่ดีเท่าไหร่
กระบืองามเราก็ต้องคัดที่ดี
สุดหล่อฟ้าประทานของกำนันบินบรบือนะครับ
ไว้ก่อน
อวัยวะเพศเล็กก็มีส่งผลในการคลอดอย่างที่นำเรียน
เต็มแล้ว
ครับ
ช่วงกระดูกเชิงกราน
ครับผม
ก็จะเป็นไปตามฮอร์โมนที่เขาอยู่ในช่วงของการตั้งครรภ์
ครับ
นะครับถ้ากระบือตัวไหนตั้งครรภ์โคนถ้าตั้งครรภ์แล้วถึงกำหนดคลอดเชิงกรานยังไม่ขยาย
ครับ
นี่ก็น่าคิดแล้วแหละต้องทำการบ้านได้แล้ว
คือถ้าพี่น้องอันนี้พี่น้องคงจะรู้เรียกว่ากระดูกข้างหลังเคลื่อนนี่นะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ใกล้แล้วถ้าครบ
ใช่ครับ
ถ้าเกิน1 ปีไม่เคลื่อนเลยต้องคิดหนัก